มะเร็งตับเนี่ยก็จะมีเรื่องของท้องมาร
ท้องโตขึ้น
ท้องโต แต่อันนี้คือระยะสุดท้าย
ค่ะ
ระยะแรก ๆ ไม่มีอาการเลย ระยะแรกที่บอกว่าอาจจะเพิ่มความเสี่ยง แต่ไม่ได้เป็นมะเร็งตับนะฮะก็คือพุง การที่เรามีพุง แล้วเป็นไขมันพอกตับ
ทั้งหญิงทั้งชาย
ทั้งหญิงทั้งชาย
พุงที่ว่ามันต้องใหญ่ขนาดไหน
ไม่ต้องใหญ่ก็เป็นไขมันพอกตับได้
อ๋อ
หมอมีคนไข้หนัก 50 เป็นผู้หญิง แค่มีพุงหมาน้อยนิดหน่อย ไม่ได้ดูอ้วนเลย แต่เป็นไขมันพอกตับ ค่าตับอักเสบขึ้นแล้วเป็นเบาหวาน
ดูจากค่าเฉลี่ยของตับได้ไหม
ดูจากเอนไซม์ตับพอได้แต่ระยะที่
ได้
1 ของไขมันพอกตับ ไม่มีอะไรเลย
อุ้ย
เอนไซม์ตับปกติ การซักประวัติจะรู้ ถ้าคุณหมอซักประวัติ เช่น ดื่มน้ำหวานเยอะๆ กินเบเกอรี่เยอะๆ
โอ้ระวังนะคะเดี๋ยวนี้ชานมกินน้ำหวานกินน้ำไม่เป็น
นะฮะกินอาหาร ตัวดีเลยนะครับ คำว่าน้ำเชื่อมไซรัปเป็นสารพิษต่อตับ เป็นสารเสพติดที่ถูกกฎหมายหมอใช้แบบนี้เลย เพราะว่ากินแล้วฟิน กินแล้วสารสื่อประสาทมีความสุขหลั่ง
โอ้ให้ระวัง
อันนี้เรื่องจริง โดปามีนหลั่ง กินแล้วสดชื่น กินแล้ว happy